สวัสดีนะผมนะวันนี้มาอยู่เคาะสนามลั่นจอวิเคราะห์เด็กกับผมบายแป๊ะเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันอีกแล้วนะฮะวันนี้คัดสรรมาให้กัน4คู่ด้วยกันเลยนะ4คู่เด็ดๆ4คู่โดนๆ4คู่โดนใจ ยกให้เป็นบะไลไส้ไก่เลยแล้วกันนะฮะว่ากันแล้วไปดูกันเลยว่ามีกินอะไรกันบ้าง คู่แรกนะผมนะเป็นทางด้านฟูลแลมพบเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับผมนะคู่ที่2ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่3ปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโก คู่ที่4 AS โรม่านะพี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนราซิโอโลบาโตนะฮะ ว่าแล้วมาดูคู่แรกก่อนเลยแล้วกันไป คู่แรกผมนะฟูลแลมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอิปสวิชทาวน์นะผมนะคู่นี้ราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านฟูลแลมต่อ1ลูกข่าวนะครับผมนะ ราคาสูงตามอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3กันเลยทีเดียว เอาว่าแล้วมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่ามา เจ้าบ้านฟูลแลมนะพี่ฟอร์ม5นัดหลังสุดโอ้โหสะกดคำมันพ่ายไม่เป็นแต่แบ่งไปเสมอมาถึง4เกมจาก5นัดหลังสุดแล้วก็แบ่งมาชนะ1เกมด้วยกัน ส่วนทางด้านอิปสวิชทาวน์นะผมนะโอ้โหแล้ว2ทีมนี้เป็นทีมที่ชนะเชลซีมาทั้งคู่ด้วยดิ อิปสวิชทาวน์นะพี่5นัดหลังสุดชนะมา2แพ้ไปถึง3เกมเลยด้วยกัน มองแล้วนะสถานการณ์ตอนนี้ฟูลแลมยังคงอุ่นใจกว่าอยู่ดีมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของ2ทีมกันบ้างดีกว่ามา เจ้าบ้านนาฟูลแลมของซือมาโกซิลวานะพี่เพิ่งจะเปิดรังเจ้าเดือดบอดมัดมา 2-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงทำศึกจะไม่มีรายงานตัวเจ็บติดทดแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากแฮร์ริสันลีดนะผมนะไลท์เนลสันเคนนี่เตเต้นะผมนะซานเดอร์เบเกอร์นะผมสีแข้งเด้งที่อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกแพ็คคาร์วาซิลวาเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-3 โดยมีแฮร์รี่วิลสันลาอูคิมิเนสอเล็กซ์อีโวบี้นะเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบ ส่วนทางด้านอิปสวิชทาวน์ที่ของคุณซื้อคิลแลนแม็กเคนนานะครับผมนะ เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซีมา 2-0 ในลีกช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมนะสำหรับความพร้อม ของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากซีโดซี่อักเบเน่ยานัวโดนาเซียนนะผมนะจอร์จเฮิร์สอักเซลตวนเซเบ้นะพี่หล่อบรรดาแข้งเดียงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าแม็กเคนนาเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีเลมดีแลบออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้โอมารีฮาร์ซินชันรับจ็อบเพย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาแล้วมาดูรายชื่อ11ตัวจริงของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่า เจ้าบ้านฟูลแลมมันระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูเป็น แบรนด์เรโน่นะครับผมนะ คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟนะผมนะเควินบาสซี่นะผมนะจัวคิมแอนเดอร์สันอิซาดิยอปนะผมนะตรงกลางสี่ตัวมีแอนโทนีโรบินสันอันเดสเปเรล่าซาซาลูคิชนะผมนะทีโมธีคลาสเซกนะผมนะเกมลุก3ตัวมีอเล็กซ์อีโวบี้นะผมนะขนาบข้างคู่กับแฮร์รี่วิลสันหน้าเป้าคงเป็นลาอูคิมิเนะคอยยืนหน้าลาดตะข่าย ส่วนทีมเยือนอิปสวิชทาวน์มาในระบบ 4-2-3-1 นะพี่นะคู่ผู้3ตัวเป็นคริสวอลตันนะผมนะ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะผมนะ ลุควูเฟนเดนนะผมนะจาคอบกริฟนะผมนะทางขวามีเลอิสเดวิดตรงกลาง2ตัวมีเซนมูซี่มีเจคัสจัตเต้นะผมนะเกมลุก4ตัวมีเวนส์เบิร์ดนาธานบอสเฮสนะผมนะ แล้วก็หน้าต่ำมีโอมารีฮุชชิสันนะผมนะคอยปั้นเกมให้กองหน้าตัวเป้าล่าตะข่ายอย่าง เหลี่ยมดีแลบนะผมนะคอยยืนหน้าล่าตะข่ายวันนี้ มาดูนะผมนะทัศนะผมดีกว่าคู่นี้ฟูลแลมเตียนเปิดสนามคาเวนคอสเทคนะผมนะต้อนรับการมาเยือนของทีมอิปสวิชทาวน์โดยเจ้าบ้านฟูลแลมภายใต้การทีมของมาโกซิวาฟอร์มยังดูไม่หวือหวาเท่าไหร่นักโดนล่าสุดเสมอเสือบอร์ดมัดมา 2-2 ในเกมล่าสุดที่ผ่านมาทำให้สถิติ5นัดล่าสุดทำได้ชนะแค่1เสมอไปถึง4เกมทำให้ทีมอยู่อันดับ8มี29คะแนนทางฝั่งอิปสวิชทาวน์ของเทรนเนอร์คิวเรนแมคเคนนานัดล่าสุดเพิ่งโชว์เหนือเหลือเชื่อสามารถเอาชนะเชลซีมา 2-0 ในรังเหย้าของตัวเองและทำสถิติ5นัดล่าสุดชนะมา2แพ้ไป3ทีมยังหนีโซนตกชั้นยังไม่โดยมีอยู่อันดับ18คะแนน อยู่อันดับ18มี15คะแนนนะเวลานี้ดูแล้วเกมนี้เจ้าถิ่น ฟอร์มของพวกเขาเองในช่วงนี้ยังคงทรงตัวไม่แม้ว่าจะไม่แพ้ใครมา5ในต่อกันแต่ส่วนใหญ่จะจบลงด้วยผลเสมอมากกว่าชัยชนะ ทำให้พวกเขายังคงประสบปัญหากับการเก็บสนาม3คะแนน ในหลายๆนัดนะพี่ในขณะที่อิปสวิชทาวน์ฟอร์มล่าสุดสร้างความประหลาดใจหลังจากพวกเขาสามารถเชลซีไปได้แบบหักปากกาเซียนเลยทีเดียว คู่นี้ได้เวลาฟันธงนะพี่นะ ฟันธงนะพี่ต่ออิปสวิชนะไม่น่าถึง2คนลองอิปสวิชอ่ะ ฟันธงมาแล้วนะผมนะไม่น่าถึง2คนลองอิปสวิชไปคู่แรกคู่ที่2นะโอ้โห เดือดเดือดปุดปุดนะพี่นะ โอ้โหมาแล้วนะผมนะโอ้โหมาแล้วมาแล้วนี่แหละครับผมนะ ดาร์บี้แมตช์จริงๆนะผมนะทางด้านลิเวอร์พูลไปมาต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โหแดงเดือดคู่นี้น่าจะลั่นกันเหมือนเดิมนะผมมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่า มาดูราคาก่อนดีกว่าโอ้โหราคาขยับไปเยอะอยู่พอสมควรนะพี่นะ โอ้โหลิเวอร์พูลเปิดมาลูกครึ่งตอนนี้ราคาไหลขึ้นไปลูกครึ่งควบ2มาที่เรียบร้อยราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะฮะตอนนี้ มาดูนะผมนะฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่า เจ้าบ้านนะพี่ลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดชนะมา4เสมอ1เกมส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแค่1เกมและแพ้ไปถึง4เกมด้วยกัน มาดูความพร้อมล่าสุดของ2ทีมกันดีกว่า ลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เน่สล็อตเพิ่งจะบุกลังเอาชนะเวสต์แฮมมา 5-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนจะได้ตัวโดมินิกโซบอลไลน์พ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้ง ส่วนทางด้านของอิบราฮิมโกนาเต้กับคอนเนอร์แบรดเล่เป็นเพียง2รายที่ซึ่งเจ็บยังไม่สามารถลงเล่นได้ในเวลานี้ คาดว่าอาร์เน่สล็อต เตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีลุยดิอาสออกสตาร์ทยืนเป้าลาสกอร์และใช้มัวเมดซาร่าเคอร์ติสโจนโคดี้กาโปเป็นสามประสาน กลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือลูเบนอโมริมนะเพิ่งจะเปิดพังลังพ่ายกับนิวคาสเซิลมา 0-2 ในลีกช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะได้ตัวมานูเอลอูกาเต้กับบูโน่เฟร์นันเดสพ้นโทษแบนกลับมารับใช้ได้ปกติ ส่วนพวกลูกชอวิกเตอร์เดลเลอร์เมสันเมาคือ3แข้งเดี่ยงนะผมนะซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวคาดว่าอโมริมเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 โดยมีลาดบุตรฮอยลุยออตายินหน้าล่าตาข่ายและใช้อังกาเดอเรกันโดกานาโชบูโน่เฟร์นันเดสควงคู่สร้างสรรค์อยู่ด้านหลัง ตามสเต็ปนะฮะวันนี้ มาดู line up ตัวจริงของสองทีมกันดีกว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะผมนะ หงแดงลิเวอร์พูลมาระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะผมนะคู่ทหารมีเฟอร์จิลฟานไดนะผมนะโอ้โห จับคู่กับอิบราฮิมโคนาเต้ทางขวาเป็นเล็กเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนทางซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะผมตรงกลาง2ตัวมีเลอันกาเฟนเบกนะพี่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เกมลุก4ตัวนะผมนะมีโคดี้กัปโปเคอร์ติจนมัวเมซาร่าและหน้าเป้าคงเป็นหลุย ดีอาร์ตนะครับผมนะ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่า เกมรับ3ตัวมีนูแซมาซาลาคุยนะพี่แฮร์รี่แม็กวายลิซานโดมาติเนส ตรงกลาง4ตัวมีทอมดอยเร่นะผมมานูเอลอูกาเต้นะคอบบี้ไมนูเดียโกดาโล ส่วนเกมลุก3ตัวมีเอเลกเดกานาโชนะผมนะบูโน่เฟร์นันเดสนะผมนะหน้าเป้านะผมนะเบอร์9หัวหอก นายลาสมุดฮอยลุย มาดูทัศนะของผมกันดีกว่า ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์นะครับผมนะ ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะวันนี้ มาดูกันเลยนะผมนะวันนี้ผมนะสุดทางพร้าวจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงนี้ก็จริงนะพี่นะ ถือว่าแมนยูฟอร์มไม่ดีนะพี่แต่ถ้ามาเล่นในรายการนี้ผมเชื่อซะเหลือเกินว่า แมนยูยังไงก็ต้องเค้นฟอร์มมาที่ดีที่สุดมาเพื่อเจออย่างเช่นนัดที่แล้วที่ไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาบุกเอาชนะมาได้ แต่ก่อนจากนั้นฟอร์มเขาก็ไม่ดีเหมือนกันนะพี่แต่ลูเบนโอโมริมบอกกูซือยืนยันว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะพลาดเกมนี้เนื่องด้วยอาการป่วยเหมือนกัน นัดนี้ผมนะขออนุญาตนะผมนะผู้ตัดสินเป็นไมเคิลโอลิเวอร์ด้วยต่างหาก นัดนี้นะผมนะขออนุญาตฟันธงนะพี่ไม่น่าถึง3ขออนุญาตวางแมนยู มาดูคู่ต่อไปเลยดีกว่าบัสสู้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะพี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้าน โมนาโก คู่นี้ราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมง ต่อครึ่งกบลูกนะพี่นะเปิดมาให้แต่ตอนนี้ราคาไหลไปที่1ลูกเป็นที่เรียบร้อย ราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกนะฮะตอนนี้ มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมนะ ฟอร์ม5นะหลังสุดนะพี่ถือว่ายังโอเคอยู่เลย ชนะมา3เสมอไป2เกมส่วนทางด้านโมนาโก5นะหลังสุดชนะมา2แพ้2เสมอ1เกมด้วยกัน มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่า เจ้าบ้านนะผมน้ำเปเชเก็บชัยชนะมา4เกมทุกรายการส่วนความพร้อมแทบจะไม่มีปัญหาด้านการจะทับเหลือแค่รอเช็คความฟิตของจานลูจี้ดอนนานุมาไททวานมือหนึ่งที่ได้บาดเจ็บ ใบหน้าจนหลุดจากทีมในแมตช์ชนะล้อง นอกนั้นเตรียมส่งชุดใหญ่มาตามแผน 4-3 พร้อมวางอุสมันเดเบเล่ลีคังอินเดซิเล่ดูเอประสานงานแดนหน้าโดยมีกอนซาโลลามอสซึ่งเปลี่ยนมายิงตีเสมอเกมล่าสุดเป็นตัวสอดแทรก ส่วนทางด้านโมนากัวบุกชนะยูเนียนแซง ลองนำมา4-1ในเกมเฟรนครับ เรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกทางจะได้จอแดนเตเซ่นำกองหลังที่พ้นโทษแบนกลับมาลงสนาม แต่ที่ว่ายังวืดคือลาโดสลับมาเยกี้เอดันดิยอบเดนิสซากาเลียฟาลาลินบาลนกันนะผมนะมามาดูคูลิบาลีลามินกามาล่าเคแป้งดิอาเต้ นะผมนะซึ่งควงแขนเดี้ยงที่เหลือกลับมาเตรียมใช้งานแกนบางหลักนะผม ที่ได้พักในแมตช์ล่าสุดตามแผน 4-2-3-1 พร้อมวาง เอเลซี่เบนเซกี้นะผมนะ มาเก็ต อักลิอูเช่นะผมนะทาคุมิมินามิโนประสานงานอยู่ด้านหลังบริตแอมโมโลหน้าเป้าชาวสวิตนะฮะวันนี้ มาดู line up ตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า line up ไม่ขึ้นแต่ไม่เป็นไรผมมี line up ในใจอยู่พอสมควรไม่ต้องกลัวรอฟังไปเลยแล้วกันเจ้าบ้านมาระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดอนนานุมานะผมนะคู่นะครับมีปาโชจับคู่กับมาคินยอทางขวาเป็นฮัลลัฟฮาคิมีทางซ้ายเป็นนูโน่เมนเดสนะผมนะตรงกลาง3ตัวนะผมนะ มีวิทยานะผมนะลูเบนเนเวสกับเซนไอเมรี่นะผมเกมลุก3ตัวมี บาโคล่า หน้าเป้าบินลามอสทางซ้ายเป็นอุสมานเดมเบเล่ ส่วนเกมเยือนนะผมนะ โมนาโกมาในระบบ 4-2-3-1 นะผู้สามตัวเป็นมาเยสกี้นะผมนะคู่สุดท้ายมีทอมมี่เคเลเฮอร์นะพี่กองหลังคู่กับซาลิซูทางขวาเป็นแวนเดอร์ซอนทางซ้ายเป็นเอลิเก้ตรงกลาง2ตัวมีซากาลีจับคู่กับกามาล่านะผมนะ เกมลุก3ตัวมีกากิอุช ทาคุมิมินามิโนเบนเชกี้นะผมหน้าเป้าเป็นบิสเอมโบโลคอยยืนหน้าล่าตะข่ายวันนี้ คู่นี้ขออนุญาตฟันธงไปเลยแล้วกันนะพี่นะ ต่อปารีสแชงเชแมงนะเชียร์สุดมันไปเลยวันนี้ มากันต่อคู่ที่5 AS โรม่าเลยละกันคู่ที่4มาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่ามาดูราคาก่อนนะผมนะราคาคู่นี้ เปิดมาให้เจ้าบ้าน AS โรม่าต่อเสมอนะพี่นันราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งเลยทีเดียว ไม่ขยับไม่ขยื่นราคาคงตัวนะผมถือว่ายังโอเคอยู่นะคู่นี้ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะพี่นะ โรม่าผลงาน5นัดหลังสุดนะผมนะชนะมา3เสมอ1แพ้ไป1เกมด้วยกันส่วนทางด้านลาซิโอชนะมา3เสมอ1แพ้ไป1เกมเช่นเดียวกัน โรม่านะผมนะมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะพี่นะ โรม่านะผมนะเพิ่งคืนฟอร์มเก่งกลับมาแล้วนัดนี้นะผมนะจะได้ ไบอันคริสเตนเต้กลับมาลงสนามด้วยต่างหาก ส่วนทางด้านลาซิโอนะผมนะยังขาดเปโดโรดิเกสนะพี่นะมาติอัสเบชิโน่นะผมปาติสเรโอกาบอลลอนกิลนะผมนะ ทิจินี่โนซินนะผมนะที่ไม่ได้ลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะ มาดูนี่ก่อนการมาดูการเปรียบเทียบดีกว่านะผมนะดูเลยนะผมนะกราฟของการเปรียบเทียบนะวันนี้โอ้โหมูลค่าการตลาดการปะทะลาซิโอยังเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะตอนนี้ พูดตรงนะผมนะเจ้าบ้านทัพหมาป่ากรุงโรมของกุนซือคาริโอลานิเอลลี่ผลงานในลีก5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้แค่2นัดส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้จะขาดเพียงไบรอันคิสเต้กองกลางที่เจ็บแค่รายเดียวนอกนั้น เขาจะมีผู้เล่นพร้อมลบทุลายด้านการจะทับคาดว่ามาในระบบ 3-4-2-1 โดยตำแหน่งตัวรุกจะใช้เตฟานอิชาลวีกับเปาโลดิบาล่าคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนตัวหอกตัวเป้าอย่างอาร์เต็มดอฟฟิกคอยลงล่าตะข่ายในเกมนี้ ส่วนทางด้านทำฝั่งของอินซีทัพฟ้าเข้าลาซิโอภายใต้การนำทีมของกุนซือมาโกรบาโรนี่นะผมนะฟอร์มในลีก5เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยไปได้2นัดเช่นเดียวกันส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเก่าหน้าเดิมทั้งหมดการทัพคาดว่าพวกเขาจะมาระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางมาเตโอเกนดูซี่คอยปั้นเกมสนับสนุนสามสารด้านหน้าอย่างกุสตาฟอิซักเซนนะผมมาวาเลนตินกาติเยนนอนนะผมนะและมาเตียซาคันยี่คอยล่าตะข่ายร่วมกันในเกมนี้ มาดู line up ตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่ามา รอสักครู่นะผมนะเน็ตมีปัญหานิดหน่อยมาเลยนะผมนะ เจ้าบ้าน AS โรม่านะผมนะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้สามตัวเป็นไมค์สวิลล่านะผมนะเกมรับ3ตัวมีอีวานเอนดิชกานะผมมาร์ฮุมเมล ทางซ้ายเป็นจาลูก้ามันชินนี่นะผมตรงกลาง4ตัวอังเคลินโยนะผมนะเลียนโดปาเลเดสนะผมนะกัวดิโอโคเน่อเล็กซิสซาลาไมเกอร์นะผมนะและเกมลุก4ตัวมีเปาโลดิบาล่าเซฟานอิชาลวีหน้าเป้าเป็นอาร์เต็มดอฟเบกนะผมนะส่วนทีมเยือนลาซิโอมาระบบ 4-3-3 ผู้สาประตูเป็นเอวานโพเฟเดลนะผมนะคู่เซนเตอร์ฮาร์มีอเล็กซินโยโรมันนิโกลี่ แล้วก็มีมาร์กิลล่านะผมนะทางขวาเป็นอดัมมาลูซิตนะพี่ทางซ้ายเป็นนูโนตาวาเลส ตรงกลางมีเดเล่บาชิลูนะผมนะโลเวล่าโนตรงแรกนะผมนะมาเตโอเกนดูซี่ ส่วนเกมลุกนะมีกุสตาฟอิกซักเซนนะผมนะมาเตียซักคานยี่นะผมนะวาเลนติโนแคสเซนนอสเกมมินเนสนะผมคอยยืนหน้าล่าตาข่าย นัดนี้นะผมนะขออนุญาตฟันธงไปเลยแล้วกัน นะผมนะคู่นี้ขออนุญาตฟันธงนะผมวางลาซิโอนั้นโก้จริงไปเลยนะพี่นะ คัดไม้เน้นๆนะผมนะ4คู่นะผมนะใครชอบตามได้ตามนะพี่ใครไม่ชอบสวนได้สวนนะพี่นะ ไว้เจอกันใหม่นะพี่โอกาสหน้าสำหรับนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะพี่สวัสดีครับ